โอเค สวัสดีทุกๆคนนะครับ อยู่ผมนนท์ Zainon_K เช่นเคยนะครับผม วันนี้อ่าอยู่ในอีเวนต์ใหม่นะครับผม อีเวนต์อ่า อีเวนต์ประจำวันที่แวบสิบสี่ มิถุนายนนะครับผม เป็นอีเวนต์จี้ใหม่นะครับผม ไม่ใช่จี้ใหม่หรอก เป็นจี้เก่าแหละ แต่เป็นอ่าจี้ที่จี้เก่าที่มีความสามารถเพิ่มขึ้นนะ เป็นคริสตัลนะครับผม นั่นก็คือเจ้าค้อนทอนเองนะครับผม ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าค้อนอะไร ผมลืมชื่อ แต่ผมจำผมก็เรียกค้อนทอตลอดนะ ก็มันเป็นค้อนอ่ะ มันมีค้อนชิ้นเดียวในเกมนี้ปะเออ เนี่ยครับ เป็นค้อนทอนะ ค้อนนักรบผู้กล้านะครับ คริสตัล เอาเหรอ ไม่ได้ชื่อค้อนทอเหรอ เออ นั่นแหละเหมือนกัน นะ เรียกอะไรก็เอาเป็นว่าเข้าใจว่าค้อนทอก็คือเจ้าค้อนนี่นะครับผม อ่ะ เอฟเฟกต์ก็คือถึงจุดสตาร์ท อ่า อัพเต็ม S บวกนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คทันทีนะครับผม เอ่อ สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจเอฟเฟกต์นี้นะ ผมจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน เพราะผมเคยทำเอ่อคลิปรีวิวจี้นี้ไปแล้วนะครับผม จี้อันตัวก่อนหน้านี้ครับผม จี้เก่าแล้ว ก็คือถึงจุดสตาร์ทแล้วสร้างอ่ะ คือถ้าสมมติเราสร้างอ่ะพวกหนึ่งหลังสองหลังอย่างเงี้ย หรือสามหลังก็ได้ เราก็สามารถกดสร้างแลนด์มาร์คได้เลย โดยจ่ายแค่ค่าสร้างแลนด์มาร์ค ถ้าสมมติเรามีหนึ่งหลังเนี้ยก็กดสร้างเป็นแลนด์มาร์คได้เลยนะครับผม คือไม่จำเป็นต้องมีสามหลังอ่ะ เพราะปกติเอ่อถ้าจะสร้างแลนด์มาร์คก็ต้องมีสามหลังใช่ปะ นั่นแหละครับผม แต่ว่ามัน มัน มันไม่ค่อยดีอะผมไม่รู้ว่าจะใช้ combo กับตัวอะไรด้วยอะผมไม่ได้ใช้นะจี้เนี้ย ผมมีอยู่นะ อ่า นี่ครับ ผมยังไม่ได้บวกต่อเลยเนี่ย ค้อนตั้งแต่อีเวนต์นู่นละ คือการที่เราจะไปถึงแลนด์มาร์คได้มันก็มีไม่กี่วิธีอะครับ ก็คือการใช้แปลนเงี้ย แปลนก็ต้องสร้างสามหลังใช่ปะ แล้วมันก็จะวนไป แล้วมันก็ไม่มีค่าใช่ไหม เพราะสร้างสามหลังไงมันเป็นแลนด์มาร์คอยู่แล้วครับผม มันไม่ได้ใช้นะจี้เนี่ยสำหรับผมนะครับผม อืม คืออ่าบางคนที่จะเข้าใจผิดนะก็คือแบบเดินไปถึงถึงจุดสตาร์ทปุ๊บ แบบที่ว่างๆเนี่ยเฮ้ยอยากได้หน่อยสร้างแลนด์มาร์คเลย ไม่ใช่นะครับผม มันต้องมีเอ่อ เป็นปักธงก็ได้หรือเป็นอะไรของเราอ่ะ มีสักหนึ่งหลังสองหลังปักธงหรืออะไรก็ได้นะครับผม แล้วไปถึงจุดสตาร์ทค่อยเปลี่ยนเป็นแลนด์มาร์คนะ โอเค นั่นแหละครับ น่าจะเข้าใจกันแล้วเนาะ นั่นแหละครับ วิธีได้นะครับผมก็ไปหาจี้เอ่อค้อนมานะครับผม เป็น G A A เป็น S แล้วก็เอา S ไปบวกเป็น S บวกนะครับผม แล้วอันนี้ก็มีแสงเกียรติยศด้วย อ่า ก็เดี๋ยวผมพาไปดูแป๊บหนึ่ง อ่ะ เปลี่ยนท่านั่งให้สบายๆก่อน ก็ได้ค้อนทอ S ร้อยเพชรนะครับ S บวกเป็นสองร้อยเพชรนั่นแหละครับ วิธีการได้นะผมก็มีนี่ มีแจ็คพอตมาให้สุ่มนะครับผม แต่ไม่ลดนะ เป็นเอ่อสิบเพชรเหมือนเดิมนะครับผม แต่จะมีโอกาสได้ของมากมายเพิ่มขึ้น เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียด แล้วก็วิธีสองก็สุ่มแจ็คพอตอีกแล้วครับ เนี่ยตรงเนี้ย แต่ไม่ลดเหมือนเดิมนะครับ ไม่ลดนะ คราวนี้ไม่ใช่ห้าสิบเพชรนะ เป็นร้อยเพชรนะ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูประกาศนะ ผมลงคลิปช้าเพราะว่ารอประกาศนะครับผม เพราะว่าถ้าไม่มีประกาศก็ไม่อยากลงคลิปอะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ใช่รีวิวอีเวนต์จริงๆครับผม เพราะว่ารีวิวก็ต้องทำให้เข้าใจใช่ปะถ้าเกิดลงไปแล้วงงๆกัน เหมือนก่อนหน้านี้ผมลงไปแบบรีบมาก ก็จะเป็นแบบไม่เข้าใจกันนะ โอเคเราพาไปดูครับผม อ่าเนี่ยแจ็คพอตครับผม มีโอกาสได้วัตถุดิบเอ่อของโจนวาร์กด้วยนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้อยากได้ก็เชิญหากันต่อได้นะ ส่วนตัวผมก็ไม่หาแล้วนะครับผม ไม่รู้จะเอาไปทำไม นางไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมว่าเล่นห้องแพทห้องเพชรก็เฉยๆอ่ะเนี่ยครับเนี่ยมีตามนี้เลยครับ นี่พวกชิ้นส่วนค้อนด้วย แสงเกียรติคูปองบีนู่นนี่นั่นมีโอกาสได้อ่านู่นด้วยนี่นะครับผมได้อ่าค้อนด้วยอยู่ในนี้ แล้วก็สุ่มแพ็กการ์ดนู่นนี่นั่น blah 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 อีเวนต์ของโจรก็ยังอยู่นะเนี่ยครับ ยังมีอีเวนต์รวมฟิกของโจรเหมือนเดิมนะครับผมยังอยู่ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ยครับ ยังอยู่นะแลกโจรยังอยู่ผมแลกแต่ S ไป S บวกยังไม่ได้แลก เอาจี้อ่าเอาการ์ดไม่ใช่เอาจี้เอาการ์ดของโจรไปรวมก็ยังได้นะผม ได้เป็นอ่าเป็น เป็นอ่าวัตถุดิบ A บวกเอา A ไปรวม A ได้ A บวกนะผมเหมือนเดิมนะ ผมได้มาแล้วนะครับคอนผมไปเปิดอ่าใช้กุญแจฟรีครับเปิด สองดอกอ่าสิบดอกนะครับผมครั้งแรกได้มาเลยครับที่คอนครั้งที่สองได้ทองมั้งถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวผมเลื่อนลงไปดูพาไปดูนะ ผมก็จะตีเอาค้อนเลยแล้วกันทำเป็น S บวกเลยไม่สนใจละ เนี่ยครับ เนี่ยได้ละ อ่าเดี๋ยวผมรับค้อนก่อนอ่าแล้วก็มีพวกจี้แสงเกียรตินะครับผมนี่แสงเกียรติครับ แสงเกียรติยศนะ ก็จะเป็นพวกเอ่อรีรวมออฟต่างๆนะครับผมมีสี่แบบนะครับผม เนี่ยครับ ว่าผมพาไปดูนี่มีสี่แบบมีอ่าจี้แสงวิกตอรี่นะครับผมวิกตอรี่ ถ้าก่อสร้างคืนสิบสองคู่ขี้เพิ่มขึ้นหนึ่งครั้ง ทอยเบิลคู่ขี้เพิ่ม ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นทอยเบิลและคู่ขี้เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าสนใจสุดนะ อันอื่นก็เฉยๆ แต่ก็ดีอยู่นะครับ แต่ก็คือมันเป็นออฟที่ไม่ได้หายากมาก ฝ่ายตรงข้ามถึงตัวได้มาเบิลอ๋ออันนี้ตาในอำเภอ แล้วก็อันที่สองครับจี้แสงล้มละลาย ในอำเภอนะ สลายนางฟ้าสี่สิบ ดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าหลังสามดึง อ๋อ อันนี้สวย ออฟอันใหม่นะครับ ตั้งแต่อีเวนท์ที่แล้วแล้วสิบเซนฟรีค่าซื้อต่อแล้วก็ได้ค่าผ่านทางคูณสองนะ อันนี้เจ๋งอยู่ พอตัว แล้วก็ท่องเที่ยวนะครับผม เบิ้ลบินตก จ่ายวิน ขังมีโอกาสทอย วู้ หนีเกาะ ออฟหนีเกาะ สตาร์ทแปดสิบ อืม อันนี้ผมมีแล้วนะ ผมเอาไปใส่ในหมวก ระดับสูงนะครับผม จี้แสง เอส ระดับสูง ทอยเบิ้ลยี่สิบหก สลายนางฟ้า โอ้โห มีโอกาสสิบห้าเป็นฟรีค่าซื้อต่อ จุดสตาร์ท โอ้โห สลายนางฟ้าสีนี้แจ่มเลยนะครับ เป็นออฟที่ได้จากแดเนียลเลยนะ ไอเนี่ย หายากมาก มีมาอีกแล้ว มีมาอีกแล้วอยู่นี่นี่เองนะครับผมใครที่อยากได้ก็หากันเลยนะครับ แล้วก็บวกอ่ามีอีเวนต์บวกนะครับผม อีเวนต์บวกเหมือนเดิมบวก A เต็มได้ A บวก A บวกเต็มได้ A บวกบวก S เต็มครั้งเดียวได้ G แสงนะ โอเคผมไปบวก G แล้วกัน เดี๋ยวทำไมมันเป็นกระตุกกระตุก ไหนเอ่ย รู้สึกว่าเป็นหน่วงๆนะไม่รู้ทำไมนะช่วงนี้เกมเศรษฐีก็เหมือนจะมีปัญหานะผมไม่รู้มีปัญหาอะไร อ่ะผมไปบวกเลยแล้วกัน อยู่ไหนเอ่ยเจ้าจี้ เนี่ยครับ บวกไปครับ บวกสามเองอะอ่ะ บวกให้หมด ไป คอนสแตนต์มา มีจี้รวมปะ ไม่ใช่ เป็นอ่ะเดี๋ยวค่อยรวมแล้วกันเดี๋ยวผมไปพายเปิดสุ่มกันนะอ่ะนี่กุญแจฟรีครับ ได้ไปแล้วเห็นไหม บาท ลูกบาททอง กล่องจี้ อ่ะเดี๋ยวสุ่มเพชรสักเล็กน้อย ถึงปานกลางหูจี้แสงเกียรติลบละลายอยากได้ เงินห้าหมื่น ซองมาม่าโอ้โหเข้ามาทำไม ผมว่าค่อนข้างเอาไปไหน กดโดนผิดไปซื้อเพชรเหรอไปไหน พรีเมียมขอแสงเกียรติสักอันได้ปะ กล่องจี้อุ้ยมีค้อนด้วย หมื่นเดียว การ์ดเอ ห้าหมื่น อีกสักครั้งสุดท้ายแล้วกันนะ อึ๊บธงโจร A บวก โอเคเดี๋ยวพอละผมไม่อยากจะเสียเพชรกับอีเวนต์นี้สักเท่าไหร่นะ มันไม่ค่อยได้เลยดีนะผมว่ามันเป็นจี้ออฟ อ่าเนี่ยครับมี หาตั๋วมาแลกออฟตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เอาค้อนมา มา เอาเอาไอ้นี่ไปบวกแล้วก็ไปสุ่มอีก อ๋อผมไม่ ผมไม่ค่อยสนใจออฟแล้วอะมีหมดแล้วนะ ที่จำเป็นใช้ผมไปรวมค้อนเลยแล้วกัน หมับหมับ โอเคได้ S แล้ว ทีนี้ก็ไปบวกให้เต็มนะจ๊ะ อยู่ไหนอะ เพราะว่าออฟผมก็มีนะนะตัดนางฟ้าห้าสิบก็ได้มาจากแดเนียลก็ยัดลงหมีไปแล้วแต่ถ้าได้อีกก็ดีนะครับผมแต่คงไม่หาขนาดนั้นนะคงไม่ทุ่มทุนแบบทุ่มทุนสร้างอะไรขนาดนั้นนะ เอ่อไหนอะอ๋ออยู่นี่ เท่าไหร่ B สามสิบไม่เอาเอา A บวกแล้วกัน เนี่ยครับจี้พวกอารีนาก็มาอยู่กันเต็มเลย โหบวกหนึ่งคุณพระ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงปะเนี่ย โอเคบวกสี่ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียด ไป อ่า เอาอะไรบวกดี วิสกี้แล้วกัน อ่ะ สองขวดรวมไป อืม ไหนนะ อยู่ไหนเนี่ย หายากเหลือเกิน ปะชวิ่งอยู่นี่นี่เอง อ่ะ ตีไปครับ ชื่อขึ้น เปียง ได้คอน S บวก ชื่อขึ้นเรียบร้อยนะ เมื่อกี้ผมเห็นแล้ว เงินเริ่มเก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอามาทำไมจ๊ะ โอเค ยังไงก็อีเวนต์นี้ผมขอจบลงเท่านี้แล้วกันนะครับ ส่วนใครจะไปสุ่ม ไปหาอะไรก็แล้วแต่เลยนะ ส่วนตัวผมว่ามัน ยากอะ ยากอะ ยากนะ ก็คงเอ่อทำให้เป็นอีเวนท์ที่กวน กวน กวนมากๆนะครับ ทำให้หลายคนหลังหักนะกับโจนออฟอาร์ค ซึ่งผมไม่ได้อยากได้นางอะไรขนาดนั้นนะ ผมไม่ได้อยากได้นางแบบถึงก็ต้องหาอะไรขนาดนั้น โอเค อ้อ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผม รู้สึกว่าผมจะเคลียร์เพื่อนใน LINE ไปพอสมควรนะครับผม อืม พวกคนที่เอ่อไม่รู้จักหรือว่า แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วเป็นบัญชีเหมือนเขาไม่ได้เล่น LINE แล้วนะ ผมก็จะเอ่อหาเพื่อนนะผมเล่นมาเล่นเกมเกมเศรษฐีกันนะ โอเค ใครที่อยากแอดผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี LINE ไว้ให้เนาะ สำหรับคนที่ถามมาก่อนคลิปก่อนหน้านู้นนานๆผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะตอนนั้นเพื่อนเต็มจริงๆนะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้รับเพิ่ม แต่รู้สึกว่าไปเคลียร์บัญชีแล้ว น่าจะรับเพื่อนเพิ่มได้พอสมควร โอเค ใครที่เอ่ออยากจะแอดมาส่งไป cover ให้กันนะครับ ไม่ด่าพ่อล่อแม่พูดกันรู้เรื่องนะครับ <laughs> โอเคนะ ก็เดี๋ยว ผมจะทิ้ง ไอ ดี LINE ไว้ตรง description แล้วกันตรงข้างล่างครับ ตรงข้างล่างนะ YouTube คำอธิบายเพิ่มเติมมาแหละ โอเค ไปแล้ว อีเวนต์นี้ น่าจะไม่ต้องหาอะไรเพิ่มแล้วมั้ง อืม โอเคครับ ไปแล้วครับ บาย เจอกันคลิปถัดไปครับ โอ้โห พอจะหาง่ายก็ง่ายเกิน พอจะหายากก็ไม่ให้เลยเนาะ